มา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วในรายการซ่าซ่าฟุกกะลีน่าถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอกรุณาโทษให้ผมด้วยนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญ ก็คือ ตึงตึงตึง วันนี้เรามาเล่นแมปกระโดด สายปลากัว ผมไม่รู้ว่าจะปลากัวนะครับ ขอ
ก็ปลามันกลัวไง
เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย ว้าว เราตัดหน้าไอ้ของแก๊งอะไรไม่รู้
อืม
ไอ้ของแก๊ง ของบ้านบ่เคยมีอีกแล้ว
ไปเริ่มใหม่เลยอ่ะ
ต้องไปเริ่มใหม่ไม่มีการเซฟนะครับ ผมจะไม่โกงครับ
ตูบตูบตูบเราอย่างไวอ่ะ
โอ้ผมมาไกลแล้ว
ไม่กากเลย
ไอ้นั่นมันก็ตายกันหมดแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบ
โอ้ กูตาย
โอ้โหเกือบ เลี้ยวเท้า
อาจจะมีอาการหัวร้อนเหมือน อาร์ โอ วี แน่นอน อาจจะมีอาการหัวร้อนเหมือน อาร์ โอ วี แน่นอน
ยังไม่ได้เอาลง อาร์ โอ วี
หัวร้อน
Oh my god.
ตืดตืด อย่างยาก ชิวๆนะชิวๆแปดปีขึ้นไปยังจะทำคลิป ประมาณยี่สิบอะยังจะทำคลิป
ไม่เป็นยังไงต่อไปปริญญาแต่ว่าเขาว่ายากที่ หลับตาลองมองฝันเห็นเงิน
แต่พอเริ่มมายุ่มยังไม่เปิดหน้าแน่นอน ยังไม่มีทางเปิด อู้ยอู้ยอย่างมัน
โอ้โหไอ้นู่นไปไกลแล้วครับ
ผ่านเฉยเลย
จะผ่านไม่ผ่านมันต้องวัดที่ดวง เนี่ยตอนนี้ดวงพี่ตกแล้ว
อุตส่าห์ไปไกลแล้วตายห่าเลย
เราไม่มีการ
อ้าว ออก กด
เด้ง
กดออก
ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับมันเด้ง
เออกดออกเฉยเลย
เครื่องบล็อก
ตัดคลิปอยู่ไม่ได้
กำลังเข้าครับ
ตัดคลิปอยู่ไม่ได้เหรอ
เพิ่มแล้ว เข้ามาแล้วโอ้ย
กระโดดกอกเลย
ไอ้กองแก๊งมันกระโดดก่อน ไม่ตกลง
ตอนมาถึงวงกลมต้องกดชิปนะจ๊ะ ตรงนี้ชิวๆ
อุ้ยกดไม่ติด
ตริกตริก ติดตริกเลย
บักบักบัก เกิดอาการบักละ มาหา
เกิด เริ่มแหลกเริ่มแหลกโอ้ย ยากเกิน ตู้ตู้ตู้
เห็นไหม ถ้ามีการสปาวพอยต์นี่เขาโกงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาเอา ด้านสองไงอ่ะ อุ้ย
พี่ยังไม่สอนเลย
ด่านสองยังกระโดดไปชิวๆไม่ต้องกดถอยหลัง แต่ด่านหนึ่งอ่ะต้องกดถอยหลัง
แต่ด่านสองมันต้องนั่นด้วย
วิ่งไปเลยไม่ต้องกด
เผื่อกระโดดผิด ถ้ากระโดดผิดนี่ตาย
จึ๊บจึ๊บอย่างเฟล น่าจะ
อุ้ย เกือบ
เฟลแน่นอนคนที่ ปลามันกลัว
ตายแล้วครับ
ถ้าเกิด ออกออก ได้
โอ้ my god
อีเฟล
โอ้บักบักบัก
ตามแล้วตามแล้ว ตรงนี้ อู้ โอ้โห ทำไมเล่นคนเดียวมันผ่านนะตรงนั้น ไม่ ไม่ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย แต่มันมืดแล้ว
ทำเซต
เดี๋ยวก่อน
ไม่เดี๋ยวไม่ก่อนแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค เสร็จได้แล้ว เอ้า
โอ
ทุบทำไมอ้่ะ
my god
ทุบทำไมอ่ะ
ไม่เราไปไม่ได้แล้ว
ทุบทำไมอ่ะ
โคตรสบาย โคตร fail fail
ทำไม
เราโกงครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาทุบเอาบล็อกไม่ใช่แล้ว เราอยาก fail เกินไป ไปเลย
ฮะ
เอาเบน ไอโกง
มาดูมาถ่ายทอดสดมาถ่ายทอดสด
ไอโกง
เป็นยังไงบ้างฮะ
โกง โกง
เอาจะต่อว่าใกล้เนี่ย นี้มีเฟล
ขาชอบไม่ตายดีกว่า
ฆ่าฉัน
อืม ขอจบคลิปเป็นเจ้านี้นะ